เคครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนเลยนะครับก็อยู่กับเกม LINE Rangers แล้วนะครับโอเคครับวันนี้ก็จะมาจัดกิจกรรมเล็กๆน้อยๆนะครับจากช่องผมนะครับหรือช่องราคุนะครับทุกคนโอเคครับก็จะมาแจกเป็น ID นี้แล้วกันนะครับทุกคนก็จะมี บาวแสงนะครับ แล้วก็มันบาวนักมายากลนะครับเขาเรียกกันแล้วก็บอสซีโอนะครับแล้วก็คนที่บินนะครับคนที่ชุดชมพูโอเคครับกิจกรรม นะครับเป็นแค่กิจกรรม ง่ายๆครับทุกคนก็ทายเลข1ถึง31นะครับก็เป็นวันเกิดของผมนะ ส่วนใครที่สะดวกนะครับก็ขอให้ทิ้ง ชื่อเฟซไว้ด้วยนะครับทุกคนแล้วก็ทายเลขไว้นะโอเคครับถ้ามันถูก แล้วผมก็จะทักไปเองนะครับทุกคนแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ใส่ชื่อเฟซไว้นะครับแล้วผมจะทักไปใต้คอมเมนต์นะครับให้ส่งชื่อเฟซมานะโอเคครับทุกคน ก็กิจกรรมเล็กๆนะครับตอนนี้เวลอยู่64นะครับทุกคน ส่วน quest นะครับ quest อันนี้ผมไม่ได้ทำนะครับแต่ใครที่อยากได้เอาไปทำก็ตามสบายครับทุกคน quest ผมทำเหลืออันเดียวนะครับน่าจะเป็น100 1 300เพชรสิแล้วก็อันนี้เพื่อนยังไม่เชิญสักคนนะครับทุกคน โอเคครับขอบคุณที่ร่วมกิจกรรมครับผม